รถกระบะสภาพใหม่มากราคาถูกแบบใจหาย MG EXTENDER สองจุดศูนย์ Giant Cab Grand D ปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่แท้เพียง หมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตร จากมือหนึ่งราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้คุณจ่ายแค่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดไปกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น บาท คันนี้เป็นตัว Giant Cab Grand D เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงประหยัดทนทาน ช่วงล่างแน่นๆ ขับมั่น บรรทุกได้สบาย ภายในห้องโดยสารกว้างนั่งสบาย เบาะผ้าสะอาดไม่มีโครม จากมือหนึ่งเกือบ เจ็ดแสน วันนี้คุณได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ในราคามือสองที่คุ้มค่าที่สุด เหมือนได้รถใหม่ในราคามือสอง เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า ใช้งานบรรทุกของและคนหารถไว้ใช้ในธุรกิจ หรือใครที่อยากจะเริ่มต้นรถคันแรก แต่ไม่อยากจ่ายแพง อย่ารอช้า รถสภาพแบบนี้ราคานี้มีคันเดียว รีบทักเลยก่อนหลุดมือ โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า เก้า สี่ ค่ะ